ใครคืออัศวินของคุณในยุค COVID-19 ขอเชิญชวนบุคลากรสาธารณสุข และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั่วประเทศ มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวบุคลากรในโรงพยาบาลของคุณ หัวข้ออัศวินนิรนามในสถานการณ์ COVID-19 โดยส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอในขณะที่อัศวินของคุณปฏิบัติหน้าที่พิชิตโควิด พร้อมบอกเล่าความประทับใจให้ทุกคนได้รู้ และชื่นชมพวกเขาไปพร้อมกับคุณ ผู้ส่งผลงาน 100 โรงพยาบาลแรก รับทันที หน้ากากอนามัยชนิดผ้าปัก 2P Safety รุ่น Limited Edition จำนวน 1 ชุด และแท่นเหยียบพร้อมแอลกอฮอล์เจล 1 โรงพยาบาลต่อ 1 สิทธิ์เท่านั้น ส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 คลิก อ่านรายละเอียดเพิ่มเติม